สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสาธิตนะครับ เจ้า Nvidia Shield นะครับ Pro นะครับ ก็เผอิญวันนี้ผมได้ Nvidia Shield มาใช้นะครับ ก็ลองจับอยู่ครึ่งชั่วโมงก็สงสัยว่ากับราคาขนาดเนี้ย มันสามารถเล่นไฟล์หนัง ISO แล้วสามารถโชว์ Blu-ray ได้เปล่า เมนู Blu-ray ได้เปล่าครับ ก็จับอยู่ครึ่งชั่วโมงก็ลองทำดู ก็โชว์ได้นะครับ มีวิธีทำอยู่นะครับ โดยใช้นี่นะครับ Kodi 19.0 Blu-ray 64 บิตนะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Script Service ตัวนี้นะครับใช้ไฟล์ 2 ไฟล์นะครับ ขั้นแรกก็ติดตั้ง Kodi 19.0 Blu-ray 64 บิตก่อนนะครับ ไฟล์เดี๋ยวผมจะแจกไว้ใต้ description นะครับ เมื่อติดตั้ง Kodi เสร็จแล้วก็เปิด Kodi เข้าไปเลยครับ ต้องใช้ Kodi ตัวนี้นะครับ เมื่อเปิด Kodi เข้าไปแล้วก็ให้เพื่อนเข้าไปที่ส่วนเสริมนะครับ แล้วก็เลือกติดตั้งจากไฟล์ zip นะครับ ไปแหล่งข้อมูลภายนอกนะครับ ไปที่เราเก็บไฟล์ Addon ไว้เลยครับนี่ครับ Addon เนี้ย Script Service ตัวนี้นะครับ แล้วกดติดตั้งครับ แล้วก็เข้าไปที่หัวข้อการตั้งค่านะครับ ไปที่ตัวเล่นนะครับ หัวข้อแผ่นดิสนะครับ โหมดการเล่นนะครับ โหมดการเล่น Blu-ray ให้เลือกเป็นแสดงเมนู Blu-ray นะครับ นี่นะครับ แล้วมีข้อแม้ว่าไฟล์ ISO ที่เราจะเล่นนี่ต้องเล่นจาก SMB นะครับ จาก Addon Google Drive ไม่ได้นะครับ หรือ Plex หรือ Emby ก็ไม่ได้นะครับ ต้องเล่นจาก SMB นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ เรื่องนี้ด้วยกัน เดี๋ยวผมจะเล่นเรื่องนี้นะครับ Godzilla นะครับ Monster 2019 นะครับ ISO 72.18 จิกนะครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูครับว่าโชว์เมนู Blu-ray หรือเปล่าครับ นี่ครับเข้าเมนู Blu-ray นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เมนู Blu-ray มาแล้วนะครับเห็นไหมครับ ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เสียงเราก็เลือกปรับได้นะครับ อย่างเสียงนะครับเห็นไหมครับ จะเอาเสียงอะไรครับ นี่ครับ ผมเอาเป็น Dolby Atmos นะครับเลือกเสียงตรงนี้ครับ sub ก็เลือกได้นะครับ นี่ครับเมนู Blu-ray นะครับ ครับ นี่ครับ เล่นเมนู Blu-ray ได้นะครับ มันเลือกแล้วก็เรากดเล่นหนังครับ นี่ครับ เข้าหนังแล้วนะครับ เดี๋ยวขอจบนี้ก่อน ขอออกจากหนังก่อนนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์เพราะช่วงนี้ลิขสิทธิ์มาแรงนะครับ วิธีทำก็ตามนี้นะครับ สรุปเล่นได้นะครับ เมนู Blu-ray นะครับ ใช้ Kodi ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไฟล์ Addon ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแจกไว้ใน description นะครับ สำหรับใครใช้ Nvidia Shield ก็ลองไปทำกันดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ